Richworld Wholesale ผนึก Continental Travel ทุ่มทุนจัดงาน Grand Opening สุดอลังการ เปิดเส้นทางท่องเที่ยวใหม่พร้อมทัพดาราดัง เต๋าสมชาย แคท อิงลิช ปีเตอร์ ไนกี้ ร่วมแสดงความยินดี งานนี้สมศักดิ์ศรีการเป็นผู้นำด้านการท่องเที่ยว บริษัท Richworld Wholesale ผนึกกำลังกับบริษัทอย่าง Continental Travel จัดงาน Grand Opening เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ ที่โรงแรมสวิสโซเทลกรุงเทพรัชดา ท่ามกลางบรรยากาศที่อบอวลไปด้วยความสุขและความสำเร็จ ภายในงานได้รับเกียรติจากเอเจนซี่ชั้นนำและแขกรับเชิญคนสำคัญจากหลากหลายวงการ ที่ตบเท้าเข้าร่วมงานอย่างคับคั่งค่ะ
ทางฝั่งฮ่องกงนะคะ คือมิสเตอร์แซมรีก็คือบริษัท Continental Hong Kong Travel
พูดถึงการเปิดตัวครั้งแรกของเราหน่อยเป็นยังไงบ้างคะแม่ต้า
คืองานเปิดตัวของเราเนี่ยต้องบอกเลยนะว่าเป็น สาม ปีที่ Richworld Wholesale ได้เปิดมา และเป็นครั้งแรกที่เป็นการเปิดตัวของเอเจนต์อย่างเป็นทางการพร้อม partner ทางธุรกิจอย่างเป็นทางการ ที่เราทำให้ทุกคนเนี่ยได้ไปมูได้ไปเที่ยวฮ่องกงแบบคุ้มสุดคุ้มต้องที่ไหนไม่จัดของเราจัด แล้วก็ต้องบอกไว้ก่อนนะ จะอุบไม่ได้แล้วแหละ วันนี้แคทอ่าลูกแคทกับเตอร์เนี่ยมาเองเลย ต้องบอกเลยนะว่า เดี๋ยวต้องรอพี่เต๋าก่อนนะ เพราะรอบก่อนเนี่ย ทุกคนจะรู้เลยว่า Amazing ของการทัวร์อีกอย่างหนึ่งก็คือการไปดูคอนเสิร์ตที่ฮ่องกงของพี่เต๋าตอนนั้นเราจัดที่โรงแรมใช่ไหมเอ่ย มันก็จะเป็นแบบนี้ แต่เดี๋ยวเราจะดูนะคะว่าระหว่างแคทกับเตอร์ เราจะไปจัดที่ฮ่องกงแต่ที่ไหนรับรองไม่มีใครเคยจัดมาก่อน กว่าจะหาคิวลงได้
เรียกได้เลยว่าเตรียมต้อนรับ
ต้องบอกได้เลยนะคะไม่ได้ง่าย
แฟนคลับยุค เก้าสิบ ที่เกาะฮ่องกง
ใช่ ต้องบอกไว้ก่อนนะว่า เขาเรียกว่าเป็นโปรเจกต์นี้ เตอร์เป็นคนคิดเองนะ คุณเตอร์คิดเองนะคะ เขาไม่เอา Meet and Greet อะไร เขาบอกว่าผมขอ Meet and มู
อ่า
ถ้าเจอถ้ามากับ Rich World บอกได้เลยนะคะ ราคาไม่ใช่เรื่องสำคัญ ความมันเนี่ยสำคัญที่สุดค่ะ คือต้องบอกก่อนนะว่า เสียงตอบรับของวันนี้ที่ Rich World ภูมิใจที่สุดก็คือ ไม่ต้องบอกให้ใครรู้เลยว่าเรื่องของมู เพราะว่าตัวของ Rich World ก็คือฮองเฮาเนี่ยได้มูเอง แล้วก็ประสบผลสำเร็จเอง ก็เลยอยากให้ทุกคนไปมู และที่สำคัญที่สุดเดี๋ยวด้านในเราจะบอกเคล็ดลับว่าไปมูยังไงอ่ะแล้วมันได้ คือบอกด้วยเลยอันดับแรกเลยนะ เรื่องของราคา อันดับสองเรื่องของคุณภาพ อันดับสามเรื่องของการบริการ ทุกอย่างมีเหมือนกัน แต่มันต่างกันแค่ตรงเนี้ย แค่ราคา Rich World ก็กินขาดแล้วค่ะ
สนุกมาก แล้วแบบรู้สึกประทับใจมาก ๆ เลยอะค่ะ คือแบบมันไม่ใช่แค่มูอย่างเดียว แต่มันก็คือความสนุกสนาน ความอบอุ่นที่แบบไปด้วยกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแม่ดูแลดีมาก
โดยส่วนตัวพี่แคทเชื่อเรื่องของการมูไหมคะ
มีค่ะ
ค่ะ
<laughs> มีค่ะ
อย่างการไปมูไปขอเรื่องอะไรเป็นพิเศษคะ
ค่ะ ส่วนใหญ่ก็เรื่องของงาน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ ก็มีเรื่องความรักนิดหน่อยค่ะ
อ่า อย่างพี่ปีเตอร์ล่ะคะเป็น
<laughs>
ครับ
คนคิดโปรเจกต์ Meet and Moo
Meet and Moo ใช่ครับ ก็อันนี้มันจะแบ่งคือมันมีในมันมีสองโซนนะครับ มันจะมีโซนที่อ่าผมกับแคทเนี่ยจะไปมูกับทุกคนด้วย แล้วก็มีการแบบว่า meet แล้วก็มีร้องเพลงกันบ้างอย่างเงี้ยครับผมก็เลยเอ่อมีความรู้สึกว่าคำว่า meet and moo เนี่ยน่าจะเหมาะมาก อย่างผมเองนี่ก็เป็นฝรั่งสายมูโดยตรงอย่างเงี้ยครับสักน้ำมันเต็มหลังเป็นเรื่องเป็นราวเลยครับ
<laughs>
ใช่ แล้วก็เอ่อก็ที่ตอนแรกอะเราเข้ามาคุยกันอย่างเงี้ยครับก็ทาง Rich World ก็มีโอกาสได้พาเราไปอ่าเอ่อไปมูรอบนึงก่อนอย่างเงี้ยผมกับแคทเนี่ยซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีโปรเจกต์เป็นเอ่อโปรเจกต์ Peter Cat แล้วก็ทำไปทำมาตอนนี้เราก็มีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารด้วย
ใช่
เราก็ไปมูกันเรื่องนี้แหละ
ใช่ <laughs>
ตอนนี้เนี่ยพอมูเสร็จปุ๊บนี่กำลังเริ่มไปได้ดีมากเลยครับตอนนี้ทุกอย่าง
ค่ะ <chuckles>
ก็ เอ่อรับรับรองครับที่ทาง Rich World พาไปเนี่ยครับไม่ผิดหวังแน่นอน
ใช่ค่ะ วันนี้แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่เล่นเต็ม ร้อย นะ แต่ก็คือแค่
อ่า
สามสิบเปอร์เซ็นต์แบบว่าเป็นน้ำจิ้ม
วันนี้ก็เป็นเป็นออเดิร์ฟไปก่อนครับ
ค่ะ
ใช่ครับ เป็นแผนการคาดว่าปีนี้น่าจะมี ห้า เส้นทางหลักของเส้นทางสายจีน แต่ตอนนี้ต้องอุบไว้ก่อน เนื่องจากว่ากำลังดีลหลาย ๆ ส่วนแล้วก็คุ้มค่าแน่นอนนะครับ โปรแกรมใหม่ของ Richworld Wholesale ครับ
ก่อนนอนสบาย
หรูหราจริง ๆ แต่ว่าอย่างที่ อย่างที่แม่บอกเนาะ ราคาก็แตะต้องได้ด้วย แล้วก็แบบคือ เอ่อ เวลาที่เราไปมู อะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีการแนะนำด้วยว่าแบบไปที่ไหนบ้าง แบบ แบบที่ที่แบบดีจริง ๆ แล้วก็มูยังไง จะต้องสวดยังไง
อืม
อะไรยังไง คือแบบไปแล้วประทับใจแน่นอน
ใช่ ที่สำคัญเนี่ยที่สำคัญครับคืออย่างเราไปเองเนี่ยเราก็มูไม่ถูกหรอก
ค่ะ ใช
แต่ว่า
่
พอมามีหัวหน้าหัวหน้าทัวร์ไปกับเราอย่างเงี้ยครับสอนว่ามันมีวิธีแบบเปิดฟ้าเปิดอะไรอย่างนี้ก่อนแล้วผมไม่เคยรู้มาก่อนครับ
ใชๆ
ซึ่ง่เอ่อแล้วก็มีบทสวดมีอะไรอย่างเงี้ยมีคนพาเราไปมูให้มันได้ผลจริงๆเนี่ย
ๆ
ก็คือยังไงก็ขอขอขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคนด้วย แล้วก็ขอบคุณพี่ๆเอเจนต์ทุกท่านด้วย ที่ให้การสนับสนุน Richworld Wholesale แล้วก็ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ Meet and Moo ของเตอร์แคทเดือนธันวาอากาศดีๆนะคะ ห้าถึงเจ็ด แล้วราคาแตะต้องได้รอบนี้บอกได้เลยนะคะ เราจะไปมูแบบว่าแล้วก็มันกันแบบว่าที่สุดที่ฮ่องกง บอกได้เลยนะคะ ไม่ได้พื้นดินค่ะ อ่าต้องบอกใบ้เลยนะ เป็นที่เดียวที่จัดได้ ไม่ได้มูบนพื้นดิน แล้วก็ไม่ได้ปาร์ตี้บนพื้นดิน แล้วไฮไลท์ฮองเฮาขอฝากอีกอย่างหนึ่งนะคะ ใครที่อยากจะไปเที่ยวแบบไปแล้วกลับมาแล้วยิ้มสวยด้วยราคาที่จับต้องได้ ตัวนี้บอกได้เลยนะโบกัสจองแล้วอะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราก็จะบอกว่า Richworld เราทำได้ โอเคค่ะ
Welcome everyone, uh, uh, join uh, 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 Richworld and uh, Hong Kong Continental grand opening uh, ceremony. Uh, uh, We really appreciate all our uh, uh, our supporting agent sup- supporting us, and uh, really thank you. Welcome all of you to go to Hong Kong. Thank you.
สนใจทิ้งท้ายจองทัวร์กับ Richworld Wholesale กับพี่ๆเอเจนต์ใกล้บ้านคุณเลยนะคะ หลายร้อยเจ้า ใครขายให้ Richworld ซื้อได้เลยค่ะ มั่นใจได้ ไม่มีเท ไม่มีทิ้ง มีแต่ของดีจริงๆค่ะ ฮองเฮาการันตี โอเคค่ะ